เจ็ดแปด ครับ อันนี้เป็นเรื่องของการวัดความหนาแน่นของประชากรนะ โดยวิธีการใช้กรอบนับประชากร สิ่งที่ต้องการวัดเนี่ยคือความหนาแน่นของกระต่ายในทุ่งหญ้าแห่งหนึ่ง เดี๋ยวตรงนี้อธิบายเป็นรูปให้ว่าเขาทำการวัดยังไง สมมติว่าตรงส่วนนี้คือทุ่งหญ้านะ ทุ่งหญ้าที่กระต่ายอาศัยอยู่ ทีนี้ในทุ่งหญ้าตรงนี้เนี่ยกระต่ายมันได้มีการสร้างรูไว้ด้วย มีการสร้างรูไว้ อันนี้นะ รูที่กระต่ายสร้างขึ้น ก็จะมีการกระจายตัวประมาณนึงสำหรับรูที่กระต่ายสร้างขึ้นตรงนี้ ทีนี้เนี่ยเขาต้องการวัดความหนาแน่นประชากรในทุ่งหญ้าแห่งนี้ โดยวิธีการใช้กรอบนับประชากร ก็จะมีลักษณะแบบนี้นะ ตัวกรอบนับประชากร ขนาดที่ใช้นี่คือสองคูณสองใช่ไหมตามที่โจทย์บอกนะ ขนาดเป็นสองคูณสอง ลักษณะแบบนี้เนี่ยเราสามารถเอามาใช้ในการวัดความหนาแน่นประชากรกระต่ายที่ทุ่งหญ้าแห่งนี้ได้ โดยการสุ่มเลยว่าจะตีกรอบเนี่ยที่ส่วนไหนของทุ่งหญ้านะเขามีการสุ่มตีกรอบเนี่ยที่บริเวณส่วนต่างๆของทุ่งหญ้า โดยตามที่โจทย์บอกเนี่ยเขาบอกว่าสุ่มเนี่ยในการตีกรอบทั้งหมด สิบ จุดนะหรือคือสุ่มทั้งหมด สิบ ครั้ง ก็จะเป็นการสุ่มเนี่ยพื้นที่ทั้งหมด สิบ จุดภายในทุ่งหญ้า ก็ทำการสุ่มตีกรอบนะที่มีขนาดสองคูณสองตรงนี้เนี่ยในบริเวณของทุ่งหญ้าทั้งหมด สิบ จุดด้วยกัน ก็เริ่มเลยสุ่มจุดแรกก็คือจุดนี้ จุดที่สองก็คือจุดนี้ จุดที่สาม จุดที่สี่ จุดห้า จุดหก เจ็ด แปด เก้า แล้วก็สิบ ตีกรอบเนี่ยทั้งหมด สิบ กรอบนะ กรอบที่ตีตรงนี้ ตำแหน่งที่เลือกตีกรอบเนี่ยเป็นการสุ่มทั้งหมดเลย ไม่ได้มีการเจาะจงเป็นพิเศษโอเคไหมกรอบทั้งหมด สิบ กรอบเนี่ยตีมาได้แล้ว จากนั้นตีกรอบครบสิบ กรอบ สิบ กรอบแล้วยังไงต่อ เราก็จะมาสำรวจดูว่าในกรอบ สิบ กรอบที่เราตีเนี่ยมันมีรูที่กระต่ายสร้างขึ้นไว้หรือเปล่าโอเคไหมสังเกตดูภายในกรอบนะว่ามีรูที่กระต่ายสร้างขึ้นไว้หรือเปล่า นับดูเลยว่าในแต่ละกรอบเนี่ยมันมีรูทั้งหมดกี่รู ถ้าไม่มีรูเลยเนี่ยก็ตีว่าเป็นศูนย์ไป ก็นับได้เนี่ยค่าตามนี้เลยนะ อันนี้เนี่ยแต่ละกรอบเราสามารถนับจำนวนรูที่กระต่ายสร้างขึ้นเนี่ยได้ตามนี้ ก็มาดูนะว่าแต่ละกรอบที่เราสุ่มตีเนี่ยมันมีรูอยู่ข้างในกรอบเนี่ยทั้งหมดกี่รูนะ พี่ใส่เลขกำกับให้ด้วยว่าลำดับในการตีกรอบเนี่ยมันคือกรอบลำดับที่เท่าไหร่บ้างจะได้ไม่สับสนนะ ก็ตามที่โจทย์บอกมาเนี่ยตัวรูที่นับได้ก็จะเป็นไปตามนี้ใช่ไหมอันนี้นะกรอบแรกเนี่ยกรอบแรกก็คือจะมีรูสามรู กรอบที่สองล่ะกรอบที่สองที่เราสุ่มตีก็พบว่ามีรูสามรูภายในกรอบเหมือนกัน แล้วก็กรอบที่สามกรอบที่สามปรากฏว่าไม่มีรูอยู่ข้างในเลยเห็นไหมอาจจะมีรูบ้างหรือว่ามีรูบ้างก็ได้นะเพราะเราสุ่มตีกรอบขึ้นมาภายในพื้นที่ แล้วก็กรอบที่สี่กรอบที่สี่มีอยู่ทั้งหมดสองรูนะ อันนี้กรอบที่สี่เห็นไหม กรอบที่ห้าที่เราตีล่ะลำดับที่ห้าตรงนี้ก็มีสองรูเหมือนกัน กรอบที่หกมีหนึ่งรู กรอบที่เจ็ดกรอบที่เจ็ดนี่คือไม่มีรูเลย แล้วก็กรอบที่แปดล่ะ กรอบที่แปดมีสี่รูนะ กรอบที่เก้ามีหนึ่งรู แล้วก็กรอบที่สิบก็มีสี่รูโอเคนะ ลักษณะที่ได้เนี่ยโจทย์ที่เขาทำขึ้นเขาทำการทดลองลักษณะตามนี้เลยเห็นไหมสามารถนับรูเนี่ยที่อยู่ภายในกรอบแต่ละกรอบได้ตามนี้ ในส่วนนี้พี่ก็ถือว่าเป็นการอธิบายเนี่ยสิ่งที่โจทย์ทำการทดลองให้เราเห็นภาพแล้วนะ ทีนี้มาวิเคราะห์โจทย์ข้อนี้กัน โจทย์ข้อนี้เขาให้เราคำนวณหาเรื่องของความหนาแน่นใช่ไหม คำนวณได้ยังไงมาดูข้อมูลที่โจทย์เพิ่มเข้ามาก่อน ข้อมูลที่โจทย์เพิ่มเข้ามาให้เราเนี่ยก็คือส่วนนี้ เขาบอกว่าถ้ากระต่ายหนึ่งคู่จะสร้างรูทั้งหมดสี่รู อันนี้เนี่ยอาจจะเป็นข้อมูลที่มีการวิจัยหรือว่าตรวจสอบมาก่อนหน้าที่จะทำการวัดความหนาแน่นตรงนี้แล้วนะ เขาบอกได้เลยว่าการพบรูทั้งหมดสี่รูเนี่ยเป็นการแสดงถึงว่ามีกระต่ายอาศัยอยู่หนึ่งคู่โอเคไหมอันนี้เนี่ยเป็นข้อมูลที่โจทย์เพิ่มเข้ามาให้ แล้วช่วยเราสามารถคำนวณเนี่ยความหนาแน่นของประชากรกระต่ายภายในทุ่งหญ้าตรงนี้ได้ กระต่ายหนึ่งคู่สร้างรูทั้งหมดสี่รู เราก็ข้อมูลตรงนี้เนี่ยมาทำเป็นเหมือนกับสมการเลยก็ได้คือ การเห็นรูเนี่ยทั้งหมดสี่รูนะ การเห็นรูทั้งหมดสี่รูเนี่ยเป็นการบอกได้ว่ามีกระต่ายอยู่ทั้งหมดหนึ่งคู่เห็นไหมรูสี่รูแสดงว่ามีกระต่ายอยู่หนึ่งคู่ แต่ทีนี้กรอบที่เราสุ่มขึ้นมาเนี่ยโดยรวมแล้วได้รูทั้งหมดกี่รูตรงนี้ต้องมารวมกันก่อนนะ กรอบทั้งหมดตรงนี้เนี่ยภายในกรอบโดยรวมแล้วเรารวมได้ทั้งหมดยี่สิบรูเห็นไหมตัวเลขทั้งหมดตรงนี้เนี่ยรวมได้ยี่สิบรูนะยี่สิบรูเท่ากับว่าเป็นกระต่ายกี่คู่ ก็เหมือนเราบัญญัติไตรยางศ์ทั่วไปเลยในเมื่อสี่รูเนี่ยมันเท่ากับหนึ่งคู่ใช่ไหมสี่รูนะเท่ากับหนึ่งคู่ ดังนั้นเนี่ยยี่สิบรูก็จะเท่ากับเท่าไหร่ยี่สิบรูเท่ากับเอายี่สิบเนี่ยยี่สิบนะไปหารสี่ก็จะได้ทั้งหมดห้าคู่ โอเคไหมบัญญัติไตรยางศ์ปกติเลยสี่รูมีหนึ่งคู่แสดงว่ายี่สิบรูเนี่ยก็จะมีกระต่ายทั้งหมดห้าคู่จากการสำรวจตรงนี้นะเรายืนยันได้แล้วว่าจากการสำรวจเนี่ยมันมีกระต่ายทั้งหมดห้าคู่จากการที่เราเห็นเนี่ยทั้งหมดยี่สิบรูแต่ก่อนจะไปต่อเนี่ยเราดูหน่วยที่โจทย์ถามดีๆก่อนนะโจทย์ก็ถามว่าความหนาแน่นเฉลี่ยกี่ตัวต่อตารางเมตรเขาถามเป็นตัวนะไม่ได้ถามเป็นคู่ไอ้เลขห้าที่เราคิดได้เนี่ยมันคือจำนวนคู่นะก็ต้องเปลี่ยนเรื่องของจำนวนคู่เนี่ยให้กลายเป็นหน่วยตัวก่อนตรงนี้ต้องระวังเอาไว้เลยนะเขาถามเป็นหน่วยตัวเราก็ต้องแปลงเนี่ยจากห้าคู่ก็คือเท่าไหร่สิบตัวใช่ไหมห้าคู่ก็คือสิบตัวนะ ตรงนี้ต้องระวังไว้นะบางทีเนี่ยเราพลาดแค่เรื่องหน่วยตรงนี้นิดเดียวเนี่ยสามารถกาข้อที่ผิดไปได้เลยนะดูดีว่าเขาถามหน่วยยังไงโดยทั่วไปเขาต้องถามเป็นหน่วยตัวต่อตารางเมตรอยู่แล้วอันนี้เราก็ต้องแปลงห้าคู่เนี่ยให้กลายเป็นสิบตัวก่อนโอเคนะทีนี้โจทย์ถามความหนาแน่นใช่ไหมความหนาแน่นคืออะไรความหนาแน่นประชากรเนี่ยความหนาแน่นประชากรนะ ความหนาแน่นก็คือการวัดใช่ไหมว่าในพื้นที่หนึ่งเนี่ยมีประชากรอยู่ทั้งหมดกี่ตัวนะหน่วยมันก็จะเป็นจำนวนตัวเนี่ยจำนวนตัว ต่อหน่วยพื้นที่ใช่ไหมหน่วยพื้นที่ เราก็ต้องเอาจำนวนตัวที่เราวัดได้เนี่ยหารด้วยขนาดพื้นที่ที่เรามีการตีกรอบทั้งหมดตรงนี้เนี่ยคือการวัดความหนาแน่นนะจำนวนของกระต่ายเนี่ยที่เราสามารถวัดได้จากกรอบที่เราตีเนี่ยเราคิดมาแล้วก็คือได้สิบตัวนะตามกรอบที่เราตีเนี่ยเราเทียบกับจำนวนรูแล้วปรากฏว่ามีประชากรกระต่ายเนี่ยอยู่ทั้งหมดสิบตัวไอ้ตรงนี้ก็สามารถแทนในด้วยเลขสิบได้เลยนะแทนด้วยเลขสิบไปได้เลย แล้วก็พื้นที่ล่ะพื้นที่ตรงนี้ดูดีเราไม่ได้เอาพื้นที่เนี่ยของทุ่งหญ้าทั้งหมดเป็นตัวหารนะแต่ใช้เฉพาะพื้นที่ตัวกรอบเนี่ยที่เราตีขึ้นมาเป็นตัวหารเฉยๆ แต่ว่าไม่ได้เอาพื้นที่เนี่ยของกรอบแค่กรอบเดียวตามนี้ ถ้ากรอบแค่กรอบเดียวตามนี้เนี่ยก็คือพื้นที่เท่าไหร่ สี่ ตารางเมตรจริงไหมสองคูณสองเนี่ยก็คือพื้นที่ สี่ ตารางเมตรนะ เราไม่ได้ใช้เลขสี่ตรงนี้เพราะว่าการตีกรอบเนี่ยเราไม่ได้ตีแค่กรอบเดียว เราตีทั้งหมด สิบ กรอบจริงไหมแล้วก็วัดจำนวนรูเนี่ยจาก สิบ กรอบที่เราตีนะ ดังนั้นเราต้องเอาพื้นที่เนี่ยแต่ละกรอบมารวมกันทั้งหมดเลยทั้ง สิบ กรอบ หนึ่ง กรอบเนี่ยก็คือ สี่ ตารางเมตรใช่ไหมหนึ่งกรอบนะสองคูณสองเนี่ยคือพื้นที่ สี่ ตารางเมตร เอา สี่ ตารางเมตรตรงนี้มาคูณ สิบ ต้องคูณ สิบ เพราะว่าเราตีทั้งหมด สิบ กรอบใช่ไหมมาคูณ สิบ เนี่ยก็จะได้พื้นที่โดยรวมทั้งหมดเท่ากับ สี่สิบ ตารางเมตร โอเคนะ พื้นที่เราสำรวจจริงๆเนี่ยมันคือ สี่สิบ ตารางเมตร เราไม่ได้เอาพื้นที่ทุ่งหญ้าทั้งหมด แล้วก็ไม่ได้เอาพื้นที่เนี่ยจากกรอบแค่กรอบเดียว แต่รวมพื้นที่ของทั้ง สิบ กรอบเนี่ยเอามารวมกันเลยก็คือจะได้ทั้งหมด สี่สิบ ตารางเมตร อันนี้เนี่ยจะเป็นตัวหาร แบบนี้นะถือว่าตรงไปตรงมาสมเหตุสมผลจริงไหมเพราะว่าเวลานับจำนวนรูเนี่ยก็นับทั้ง สิบ กรอบ ดังนั้นการหารเนี่ยพื้นที่ก็ต้องหารพื้นที่ของ สิบ กรอบเอามารวมกัน ก็จะได้ออกมาเป็น สิบ ส่วน สี่สิบ สิบ ส่วน สี่สิบ ก็สามารถคิดเลขมาได้เท่าไหร่ ได้ ศูนย์จุดสองห้า ใช่ไหม ศูนย์จุดสองห้า นะ หน่วยเป็นตัวต่อตารางเมตร ต่อตารางเมตรนะ เห็นไหมตัวต่อพื้นที่ อันนี้เนี่ยคือการวัดความหนาแน่นประชากร คิดเลขเนี่ยไม่มีอะไรเลยนะ ข้อนี้หลักๆเนี่ยคือเราจะต้องตีความเนี่ยสิ่งที่โจทย์ทำให้ถูกนะว่าโจทย์เนี่ยมีการทำการวัดความหนาแน่นยังไง แล้วเราคิดเลขเนี่ยจากผลการสำรวจของเขานะ ก็ตรงกับช้อยข้อไหน ตรงกับช้อยข้อข้อหนึ่งใช่ไหมตรงกับข้อหนึ่งนะ ศูนย์จุดสองห้า หน่วยเราก็ตรงตามที่โจทย์ถามนะ หน่วยที่เราวัดได้ก็เป็นตัวต่อตารางเมตรเหมือนกัน ใช้เลข ศูนย์จุดสองห้า ตรงนี้ได้เลย อย่างที่บอกนะ ระวังนิดนึง โจทย์ก็ถามเป็นหน่วยตัวนะ แต่ข้อมูลที่เขาให้มาเนี่ยเขาให้กระต่ายมาเป็นคู่จริงไหมอย่าลืมแปลงเนี่ยไอ้หน่วยคู่ที่เราได้ตรงนี้ให้กลายเป็นตัวก่อน จะได้สามารถเอาตัวเลขที่ถูกต้องเนี่ยเป็นคำตอบได้ โอเคนะ หลักๆข้อนี้คือเรื่องของการตีความว่าไอการใช้กรอบนับประชากรของเขา เขามีกระบวนการยังไง แล้วตัวเลขที่ให้มาเนี่ยจะสามารถเอามาคำนวณกันยังไงนะ หลักๆก็ประมาณนี้ ข้อนี้ก็ตอบข้อหนึ่งนะ